สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรียค่ะ วันนี้นะทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะกำลังร้อนๆเลยควันขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเย็นตาโฟนะทุกคนของท่าสยามนะที่บีนะคะ ซื้อมาเมื่อไปร้านไทย เมื่อวันที่สองนะทุกคน วันนี้ก็คือวุ้นเส้นเย็นตาโฟนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ วันนี้นะทุกคนฝนตกทั้งวันเลย อากาศก็หนาวมาก บีมีผักด้วยนะคะ มีผักชีทั้งใบยาวทั้งผักชีใบยาวนะคะ ผักชีไทย แล้วก็มีใบโหระพาด้วยนะทุกคนวันนี้นะคะ บีก็กลับมาจากการไปดูบ้านนะทุกคน ก็ถูกใจนะคะ ถูกใจมากๆเลยนะบ้านก็มีพื้นที่ในการใช้สอยเยอะนะคะ ก็เขาเรียกอะไรอะตรงกับที่เราคิดไว้นะคะทุกคนคือบีนะคะ บีหาบ้านมาหลายปีแล้วนะทุกคน ก็เจอบ้าง ก็เจอนะคะ เจอแบบบางทีก็ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง หรือว่าบางทีเราถูกใจแล้วนะคะ ก็มีคนแบบว่า เออ เขาเอาให้ญาติเขาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เอ่อ รอนะคะ วันนี้นะคะก็เป็น เอ่อ วันที่ดีเหมือนกันนะทุกคน ก็เป็นการเริ่มต้น เอ่อ ปีใหม่นะคะที่ดีเนาะ เพราะว่า เราสองคนนะคะก็ไปอะไรเขาเรียก ไปดูบ้านนะทุกคนมันก็ถูกใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่านะคะ เอ่อ เราอยากได้ที่เรามีสวนด้วยนะคะ นิดนึงเนาะสวนแล้วก็มีเอ่อ ที่จอดรถนะคะ เพียงพอสำหรับรถสองคันของเรานะทุกคนแล้วก็อืมพื้นที่การใช้สอยนะคะ มีเยอะแล้วก็มีห้องหลายห้องนะคะเผื่อบางทีนะคะ ญาติพี่น้องนะคะ หรือว่าเพื่อนนะคะ มาเยี่ยมเขาก็จะได้พักอาศัยอยู่กับบีได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนที่ เพื่อนคนไทยนะคะ ที่บีมีอยู่เนาะบางทีก็เขาก็สามารถนะคะมาหาบีได้นะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ถูกใจนะคะ แต่เดี๋ยว คุยกับแฟนอีกทีนึงว่ายังไงนะคะ ตอนนี้นะบีก็เพิ่งกลับมาจากนะคะ การไปดูบ้านนะทุกคน กลับมากินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันจ้า <laughs> กำลังร้อนๆเลยนะคะ แฟนบีกินข้าวกับไข่เจียว แฟนบีไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ <laughs> วันนี้นะคะไปดูบ้านก็เอ่อบ้านก็ไม่เก่าไม่ใหม่นะคะ ก็กลางๆเนาะทุกคน แต่ว่าสีนะคะ ก็คุยกับแฟนเนาะเพราะว่าแฟนชอบสีขาวนะคะ เดี๋ยวแฟนก็ ถ้าเกิดว่านะคะ เราได้บ้านหลังนี้นะคะ เราก็จะทาสีใหม่นะทุกคน บ้านหลังนี้นะคะ เราไม่ได้ซื้อนะทุกคน มันเป็นบ้านเช่านะคะ เราไปเช่าเขาอยู่นะทุกคน หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะทุกคน <laughs> ก็คือว่านะคะ เอ่อ ทำไมนะคะ เราถึงได้นะคะ ย้ายนะคะ เราถึงอยาก เอ่อ หาบ้านใหม่นะทุกคน ที่นี่ทุกคนก็จะเห็นเนาะ เวลาบีทำคลิปใช่ไหมคะ มันจะเป็นบันไดนะทุกคน แล้วทีนี้แฟนของบีนะคะ ก็ทำงานนะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ เซอร์วิสนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือของแฟนนะคะ มันมีน้ำหนักที่เยอะนะคะ แฟนก็ต้องแบบหิ้วขึ้นหิ้วลงนะคะ มันก็เลยทำให้ เอ่อ มันไม่สะดวกนะคะ ในการทำงานนะทุกคน แล้วก็เรื่องรถเหมือนกันนะคะ คือที่จอดนะคะ คือเจ้าของบ้านใช่ไหม เขาจะอยู่ข้างบนนะคะ แล้ว เอ่อ เขาเป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะเรื่องมากอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ ที่จอดรถก็เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ แบบบางทีเรามีรถหลายคัน เพราะว่าแฟนอะนะคะ เขาทำหลายอาชีพไงทุกคน เอ่อ ถ้าช่วงหน้าร้อนนะคะ ส่วนใหญ่เนาะ ก็จะไป service ใช่ไหมคะ สวนนะคะ แล้วพอช่วงหน้าหนาวเนี่ย พวกเราไม่มีงานทำ เราก็จะหา job นะคะ บางทีเราก็ซื้อขายรถ แบบซื้อรถมานะคะ รถเก่ามาแล้วเราก็เอามาซ่อมนะคะ พอมันดีเราก็ขายอย่างเงี้ยทุกคน มันก็เลยทำให้เรามีรถหลายคันนะคะ แล้วเราหาที่จอดก็ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาเนาะ แล้วก็นะคะ เอ่อ มันหลายปีแล้วเนาะมันเป็นปัญหาสะสมนะคะ คือเจ้าของบ้านนะคะ เอ่อเช่าแล้วก็ไม่เช่าเลย คือแบบอยากจะเพิ่มนะคะ อยากจะเอานู่นเอานี่ เดี๋ยวว่าค่าน้ำเพิ่มค่าไฟเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย คือจะเพิ่มทุกอย่างอะค่ะ คือเขางี่เง่ามากกว่า แล้วก็ เขาเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียว บางทีเขาก็แบบว่า แฟนเราอย่างเงี้ยทำงานมาหนักมาก เขาก็อยากจะพักผ่อนใช่ไหมบางทีก็แบบขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ช่วยได้นะทุกคน มันไม่ใช่ว่าเราแบบใจดำไม่ช่วยนะคะ แต่บางทีแบบ เอ่อเราคือบีกับแฟนอะจะออกไปทำงานข้างนอก บีจะรู้เลยว่ามันเหนื่อยมากขนาดบีเองนะ บีไม่ได้ทำงานนะคะ บีไปกับแฟนนะคะ บีก็ช่วยเล็กๆน้อยๆแต่แฟนนะคะทำงานหนักมากเออแบกเครื่องไม้เครื่องมือทำงานอะไรอย่างเงี้ย แกพอมาถึงบ้านแกก็อยากพักผ่อนไง แกก็อยากพักผ่อนอยากนอนอยากอะไรอย่างเงี้ย บางทีนางก็แบบ เออเธอมาดูอันนี้ให้หน่อยอะไรก็แบบ อยากให้เอ่อแฟนเราไปทำให้ทุกอย่างอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะทุกคน แล้วแฟนเราก็ช่วยนะคะ ก็ ตรงนี้นะคะก็แบ่งกันเป็นสัดเป็นส่วนเนาะแต่ว่าห้องอะที่ว่าเอ่อเราอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเอ่อห้องนั่งเล่นก็ห้องนึงนะคะ ห้องครัวแยกห้องน้ำแยกก็จริงนะคะ แต่มันมีห้องนอนแค่ห้องเดียวนะทุกคน แล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนมาเที่ยวนะคะ มันก็นะคะ คือต้องมาแล้วไปอ่ะเราก็ไม่สามารถที่จะเชิญใครมา เออ ถ้าไกล เออ เธอมาเล่นบ้านฉัน เธอมากินบ้านฉัน เธอมีที่นอนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งที่นี่มันไม่มีนะคะ เราก็เลยแบบมองว่า เออ เราก็หามาเรื่อยๆนะทุกคน จนนะคะ ก็ ก็ไปดูหลายหลังนะทุกคน แล้วก็จนจนมาเจอบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวตัดสินใจกันก่อนว่ายังไงนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าไปดูแล้วก็ชอบนะคะ แล้ววันจันทร์นะทุกคนบีก็มีนัดนะคะ ไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งนะ เดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปดู แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยนะคะ เขาบอกว่าเป็นบ้านเล็กๆ บ้านหลังเล็กเนาะเดี๋ยวเราก็ จะพาทุกคนไปดูด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มีแค่นี้เนาะก็มาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะบีก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ วันนี้นะคะบีก็ขอตัวไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันนะคะ ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ